สาเหตุของพัดลมไฟไม่เข้านะครับ มดเข้าไปทำรังข้างในนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมามาตรวจเช็คซ่อมนะครับ พัดลมอาการไฟไม่เข้านะครับ อันดับแรกผมจะมาถอดดูสวิตช์เลยนะครับ อันดับแรก นี่ครับ ถอดออกมาก็เจอแจ็คพอตนะครับ เจ้าประจำนะครับ มดนะครับ เจอมดเข้ามาทำรังตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสองตัวครับ ดูมดครับ มันทำให้สวิตช์กดไม่ลงนะครับ มดมันไปทำรังตรงหน้าคอนแทคนะครับทำให้กดไม่ติดนะครับ ต่อไปก็ทำความสะอาดนะครับ บริเวณสวิตช์นะครับ ปัดออกให้หมดครับ สิ่งสกปรกที่ติดอยู่นะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงหน้าคอนแทคนี้ครับ เวลากดมันจะต้องชิดกันแบบนี้นะครับ พัดลมถึงจะทำงานนะครับ นี่ครับ ต้องติดกันแบบนี้นะครับ เราก็จะมาขัดทำความสะอาดครับ กระดาษทรายนะครับ ขัดขัด ขัดทั้งสองด้านนะครับ ตรงหน้าสัมผัสนี่นะครับ แล้วก็มาประกอบดูครับ มาเปิดดูก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สาเหตุหลักๆก็มดนะครับ เข้าไปทำรังตรงสวิตช์นี่ก็เป็นเพียงอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับ อาการไฟไม่เข้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ